พวกเราชาว Top News มั่นใจนะครับว่าสินค้าที่เราคัดสรรมาเหมาะสำหรับทุกๆท่าน ฉะนั้นถ้าซื้อสินค้าจากเราไปแล้ว มั่นใจได้เลยครับว่าท่านได้ของดีมีคุณภาพแน่นอนครับ ซื้อสินค้าจากเราไปแล้ว นอกจากท่านจะได้ของที่ดีมีคุณภาพ ยังจะเป็นการสนับสนุน Top News ให้สามารถนำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะฮะแต่ว่าก็จะมีคนบางกลุ่มเขาออกมาชุมนุมกัน
อืม
เขาจะชุมนุมกันตรงแยกปทุมวันแล้วก็จะเดินไปที่แยกราชประสงค์นะฮะ
อ่า โอ้โห
จะชุมนุมกันประมาณสักห้าโมงเย็นวันนี้ฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรกับเขาด้วยแต่มาแจ้งข่าวเพื่อที่ท่านจะถ้าใช้รถก็จะได้หลีกเลี่ยงในเส้นทางนั้นนะครับ นี่นะฮะตั้งแต่แยกปทุมวันแล้วก็จะเดินไปที่แยกราชประสงค์ตำรวจก็เลยแจ้งเตือนนะครับว่าอยากจะให้เราวางแผนการเดินทางแล้วก็ขอให้หลีกเลี่ยงเส้นทางนี้ตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงเป็นต้นไปนะฮะ จนกว่าการชุมนุมของคนพวกนี้จะสิ้นสุดลงเส้นทางที่ได้รับผลกระทบนะฮะก็จะมีแยกราชดำริถึงแยกประตูน้ำแยกชิดลมถึงแยกราชประสงค์แยกราชประสงค์ถึงแยกเจริญผลแยกราชเทวีถึง จุฬาซอยสิบสองนะฮะ เส้นทางแนะนำนะครับท่านก็ ไปรอบๆแถวนั้นนะฮะมันเยอะมากไปรอบๆแถวนั้นแต่ว่าอย่าอย่าไปในเส้นทางนั้นจะไปใช้แถวเพชรบุรีวิทยุหลังสวนพระรามสี่สาทรสีลมอะไรก็ว่าไปนะฮะแต่อย่าผ่านไปเส้นทางนั้นเด็ดขาดอย่างที่ทำสีแดงๆไว้เนี่ย เดี๋ยวการจราจรจะติดขัด
น่าเบื่อ ผมมาสงสาร เอ่อนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ใช่
ใช่ไหมจริงๆนะสงสารนักท่องเที่ยวต่างชาติสงสารห้างสรรพสินค้าแถวนั้นด้วย
ใช่ ใช่
นะฮะคือวันหยุดแบบนี้มันเป็นวันเป็นลองวีคเอนด์ด้วยนะฮะและเขาจะพาพ่อพาแม่ไปทานข้าวในห้างไปช้อปปิ้งไปอะไรเนี่ย
ใช่
มาเจอแบบนี้นะฮะโอ้โหนะและนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องอะไรใช่ไหม
เออ
เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเขาก็อยากจะไปเที่ยวแหล่งโอสี่แยกราชประสงค์หอศิลป์นะฮะ
ใช่
ไปสยามพารากอนไปตรงสยามสแควร์ฮะเขาก็อยากจะไปแล้วไปแล้วมาเจอแบบนี้นะโอ้โหน่าเบื่อนะฮะ
อืม
น่าเบื่อมาก เออ เราบางทีอาถามถ้าเราไม่ได้เป็นพวกไอ้สามกีบเนี่ยใช่ไหมเราไม่ได้เชียร์พรรคนั้นเนี่ยเราอยากจะไปไหมล่ะถ้ารู้แบบนี้ใช่ไหม
อืมอืม
เจราชอบไปนี่พารากอนเนี่ยเห็นไหมอยากจะไปแบบนี้ไหมล่ะ
ไม่ไป
อ้าวก็ต้องหลีกเลี่ยงแล้ว
ไม่ไป
บางทีวางแผนไว้แล้วโอ้โหแบบอยากจะพาแม่ไปกินก๋วยเตี๋ยวไปกินที่นี่ที่นี่ที่นี่ ในในพารากอนหรือว่าในเซ็นทรัลเวิลด์อย่างเงี้ยก็เซ็งแล้วไม่ไปแล้ว
ใช่
ไอ้พวกนี้นี่ แล้วเมื่อวานนี้ก็ไป อะไรนะไปพรรคภูมิใจไทยใช่ไหม
ไปพรรคภูมิใจไทย
ไป คาร์ม็อบไปนะฮะ
ใช่ไปปั่นป่วนเขา
ไปพรรคภูมิใจไทยไปทำอะไร นี่ฮะ
นี่นี่เห็นไหม
เออ ไปพรรคภูมิใจไทยไปไปประท้วงอ่ะแสดงความไม่พอใจ
ใช่
ที่ เอ่อ มาร่วมรัฐบาล
เออ
ใช่ไหมความจริงนะจะมาว่าพรรคภูมิใจไทยไม่ถูกนะ นะ จะมาว่าเขาไม่ถูกเพราะว่ามีคนมาชวนเขามีพรรคนู้นมาชวนเขาเออ
ใช่ ใช่
แต่ไม่ได้พูดให้คุณไป ไปประท้วงไปทำอะไรรุนแรงต่อพรรคนู้นนะอ่ะพูดง่ายๆคือไม่ได้ไม่ได้สนับสนุนให้ไปทำพรรคเพื่อไทย
เออ ใช่
เพราะพรรคเพื่อไทยเป็นคนชวนเขาเออ
เออ
เขาอยู่ของเขาดีๆใช่ไหม
คุณต้องมองมองเรื่องราวบริบททางการเมือง
ถูกต้อง
เพื่อไทยกับก้าวไกลตอนนั้นร่วมกันแต่เมื่อเสนอนายกของก้าวไกลไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องเป็นฝั่งเพื่อไทยตอนนี้พอเป็นฝั่งเพื่อไทยจะเสนอแคนดิเดตนายกจัดตั้งรัฐบาลก็ปรากฏว่ามีเสียงที่บอกว่าจะไม่ยกมือให้ถ้ายังมีก้าวไกลอยู่ก้าวไกลก็ต้องฉีกตัวออกไปก็เหลือแต่เพื่อไทยแต่นี้เพื่อไทยพรรคเดียวเนี่ยมันไม่พอก็ต้องดึงพรรคอื่นๆมาร่วมด้วย
เออ ใช่ อืม เออ เออ
ก็แค่นั้นเอง นะสมการ รายละเอียดขั้นตอนมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ไม่ทำความเข้าใจเลยเลย เนี่ยไปที่ภูมิใจไทยนี่นะฮะไปสร้างความปั่นป่วนนะครับกลุ่มอะไรนะก็เรียกกลุ่มโมกหลวงริมน้ำจัดกิจกรรมคาร์ม็อบ เดี๋ยวนะฮะมีทั้ง
เพราะว่าเพราะ
รถยนต์รถจักรยานยนต์
เพราะกลุ่มทะลุวังไม่มาแล้วนี่ช่วงนี้มันช่วงนี้อายมั้ง ช่วงนี้อายใช่ไหม
เออ
ช่วงนี้อายเก็บเนื้อเก็บตัวกลุ่มทะลุวัง หลังจากที่ไปสร้างนะไม่ใช่สร้างวีรกรรมนะสร้างความถ่อยเถื่อนนะหยาบคาย
อืม
นะ อันนี้ก็กลุ่มโมกหลวงอะไรก็จำไม่ได้แล้วเอาเป็นว่ามันก็พวกสามนิ้วอ่ะ
ใช่แล้วก็ยังยังยังพูดด้วยถ้อยความเดิมๆ
อืม
โจมตีคุณอนุทินตั้งแต่สมัยตั้งแต่ตอนเอ่อ ตอนปฏิบัติหน้าที่แก้ปัญหาโควิดในตำแหน่งรัฐมนตรีสาธารณสุข
อืม โอ้
ก็ยังยึดตัวเลขเดิมๆโอ้ทำให้มีคนเสียชีวิตเป็นจำนวนมากสร้างความลำบากต่อบุคลากรทางการแพทย์ มันเหมือนเดิมเลยเพราะเขาพยายามจะชี้แจงยังไงมันก็ไม่ได้ฟังเหตุผลอะไรต่างๆนานา
อืม
โอ้โหไม่เคยหยิบยกมาเลยว่าตอนละลอกแรกเนี่ยนะ ปีหกสามเนี่ย ตอนละลอกแรกเนี่ยสื่อต่างชาติเนี่ยเขาชื่นชมเรามาก สื่อญี่ปุ่นสื่อประเทศอื่นถึงขนาดมาทำข่าวในประเทศไทยว่าโอ้
อืม
คุณบริหารจัดการยังไงเนี่ย
อ่า
นะฮะถึงได้ดีขนาดนี้ แต่พวกนี้ไม่เอานำมาใส่กระบาลเลย
ไม่ได้รู้เรื่องอะไรแล้ว
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เผลอๆต่อไปเนี่ยมันอาจจะแบบ อาจจะ มาประท้วงหน้าพรรคของคุณอนุทินแล้วก็บอกว่า ไม่ชอบมาประท้วง อนุทินแบบทำไมไปร้องเพลงทำไมไปเล่นดนตรีวะ มึงเป็นนักการเมืองไปเล่นดนตรีได้ไง
ไปตีสนุก <laughs> ไปแทงสนุก
เออ ใช่ไปเล่นสนุกได้ไง นะ
คิดอะไรไม่ออก
มีจริยธรรมหรือเปล่า อาจจะเป็นเรื่องนั้นก็ได้นะอีกหน่อยนะ
โอ
มัน้ไม่มันไม่สนใจเหตุผลอะไรนะไอ้คนพวกนี้นะ นี่แล้วก็ไปปาอะไรอะกาวดักหนูอะไรอะ
ใช่ใช่
ที่ทำได้แค่นี้
มีจุดฟงจุดไฟด้วยฮะ
นี่ท่านผู้ชมดูแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าม็อบไปเยอะนะฮะ ไม่ใช่ม็อบไปเยอะนะฮะ ผู้สื่อข่าวเนี่ยเยอะ แล้วคนเดินผ่านไปเดินผ่านมาก็ก็ดูใช่ไหม
ใช่
นี่ฮะ
ก็ถ้าดูดูผู้สื่อข่าวเนี่ยรอบๆนะผู้สื่อข่าวทั้งนั้นนะ
นี่ พรรคเพื่อไทยมันก็ไปใช่ไหม
พรรคเพื่อไทยก็ไป
พรรคเพื่อไทยมันก็ไปเมื่อวานนี้บ่ายสามโมง มันก็ไปนะฮะ ไปที่พรรคเพื่อไทยนะเอ๊ะหรือตอนเย็นๆนะ ไปตอนเย็นๆไหม
เอ่อไอ้กลุ่มนี้ไปตอนบ่ายสามโมง
ใช่ไหมมาที่พรรคภูมิใจไทยนี่บ่ายใช่ไหมบ่ายสามโมงใช่ไหม
นะประมาณ ใช่ ใช่
พรรคเพื่อไทยเนี่ยหลังจากนั้น
หลังจากนั้น
นะหลังจากนั้น
ใช่
ไปพรรคเพื่อไทยนะฮะ
เออ
ก็ไม่พอใจแหละที่พรรคเพื่อไทยเออเอาทั้ง เอาทั้งหนูที่ตัวเองบอกว่าไล่นะฮะเคยไล่จับหนู ไม่พอใจทั้งที่จะไปร่วมมีทีท่าจะไปร่วมกับพรรคลุงนะ
อืม
ทั้งทั้งที่เขายังไม่เคยแถลงเลยนะ
ใช่
ยังไม่เคยแถลงนะ ไอ้คนพวกนี้เนี่ยมันไม่เคยดูอะไรเลยนะ อย่างเป็นทางการเนี่ยเขาไม่เคยแถลงเลยนะเขาแถลงกับโอเคภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนานะฮะแล้วก็พรรคต่างๆอีกนะครับ แต่ว่าเขายังไม่เคยแถลงกับทางด้านของพลเอกประวิตรหรือว่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐหรือว่าคุณพีรพันธ์หรือว่าคุณเอกนัฏไม่เคยนั่งโต๊ะแถลงข่าวกันนะ ไม่เคยนะแต่พวกนี้มันก็โอ้โหโกรธแค้นมาก
อืม อืม
ทำไมเอาลุงทำไมเอาพรรคลุง
เอา
สายข่าวมันดีมากนะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าคือรวมไปรวมกับพรรคไหนเนี่ยเพื่อไทยไปรวมพรรคไหนมันด่าหมดอะยกเว้นถ้ารวมกับก้าวไกล
เออใช่
ถูกไหมเอาอย่างนี้ดีกว่าอย่าให้รวมกับก้าวไกลใช่ไหมล่ะ
เออ คือไอ้พวกด้อมส้มของก้าวไกลก็ด่าเพื่อไทยอยู่ตอนนี้ ใช่ไหมฮะคือตอนนี้ถ้าเกิดกลับไปร่วมกับก้าวไกลนะก็ไม่รู้ไอ้พวกด้อมส้มมันจะหยุดด่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เออมันก็กลับไปไม่ได้อยู่แล้วก็อย่างที่คุณธีระอธิบายให้ฟังแต่อย่างว่าท่านผู้ชมฮะไอ้สมองคนพวกนี้เนี่ยมันไม่มีทางมา ทำอย่างที่คุณบอกหรอกไอ้มึงไม่สนใจบริบททางการเมืองมึงไม่เคยดูขั้นที่หนึ่งสองสามเขาโหวตเขาเลือกนายกเขาอะไรกันยังไงโอ้โห มันเกินสติปัญญาแหละผมว่า มันรู้แต่เพียง้ว่าเฮ้ย
โอ
พรรคที่กูเชียร์ได้ที่หนึ่งได้สสมากสุด ทุกอย่างต้องได้หมดเนี่ย
ต้องได้หมด
ถูกไหมต้องได้ตั้งแต่ประธานสภา
ใช่
ยันนายกอ่ะมันคิดแค่นั้นน่ะ
ใช่
กฎกติกาบ้านเมืองไม่เคยสนใจอะไรทั้งสิ้น โอ้โหนี่ฮะ แต่ที่เชียงรายนะ
เออ
ที่เชียงรายก็โอ้โกรธแค้นมากนะฮะ ก็คืออันนี้ของคนเสื้อแดงนะ
ใช่
คนเสื้อแดงเขาไม่พอใจพรรคเพื่อไทยตอนเย็นที่บริเวณลานอนุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายมหาราชนะฮะเนี่ยเวลาจะทำอะไรก็ ต้องไปทำต่อหน้า สถานที่ที่จะว่าไปแล้วเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ มันจะไปแสดงออกทางการเมืองอะไรก็ตามแต่มันก็ไปแสดงในสถานที่แบบนี้นะฮะประมาณว่า ไปเผาต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นไหมฮะ นี่ นี่พรรคเพื่อไทย แล้วมึงทำเพื่อใครอะไรประมาณนั้นนะ ก็ ท่านผู้ชมฮะมีไม่เกินสิบคน มีไม่เกินสิบคนฮะ แต่คิดว่าตัวเองเล่นใหญ่เล่นเยอะไว้ก่อนเห็นไหมฮะ นี่ ก็ อันนี้ก็มาแบบเหมือนกับเขามาทำแบบมีพิธีรีตองนะ
เออ
นำป้ายมาร้อยด้ายสายสิญจน์กับสติ๊กเกอร์พรรคเพื่อไทยใช้มีดไม่ใช่มีดธรรมดานี่มีดประมาณนั้นมีดโบราณ
มีดหมออะไรพวกนี้เหรอ
ใช่ฮะ
ดาบโบราณอย่างเงี้ยเหรอ
ขลัง เพื่อเป็นสัญลักษณ์ไม่เห็นด้วยกับการร่วมการจัดตั้งรัฐบาลนะกับพรรคต่างๆตอนนี้ตัดสัมพันธ์กับเพื่อไทยนะ เผาเสื้อ เผาแผ่นดีวีดีนะของทักษิณยิ่งลักษณ์ เอามาเผาหมด นี่ โอ้โหเห็นไหม
นี่ก็อีกเหมือนกันนี่ก็อีกเหมือนกันไม่ได้ไม่ได้รู้เรื่องไม่ได้ลำดับขั้นตอนเหตุการณ์เลยว่าที่ผ่านมามันเป็นยังไงบ้าง
เออ
จริงๆความจริงถ้าคนกลุ่มนี้เป็น เอ่อเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยจริงๆนะเป็นกองเชียร์เพื่อไทยจริงคุณต้องเข้าใจมากกว่าพวกด้อมส้มด้วยซ้ำไปนะ
อืม เออ
ว่าเออเขารวมกับก้าวไกลมาแล้วแล้วมันไม่ได้จริงๆ
เออ ใช่
แล้วเลยต้องออกมาออกมาแล้วแล้วคุณจะให้เขาไปจับมือพรรคไหนได้
อืม
ใช่ไหมในเมื่อเสียงมันไม่พอ
อืม นี่
จริงๆคนกลุ่มนี้น่าจะเข้าใจนะแต่ปรากฏว่าก็ไม่เข้าใจอีกเหมือนกัน
แต่คนกลุ่มนี้จะว่าไปแล้วมันก็ยังโอเคอ่ะอย่าไปถึงกับแบบไปสร้างคาร์ม็อบไปปิดถนนไปอะไรอย่างนั้นนะ
เออเออ
นะแต่ว่าถ้าเกิดจะให้ดีจริงๆเนี่ยคุณพี่ไปทำที่บ้านทำที่หน้าบ้าน แล้วพี่ก็ถ่ายคลิปก็ได้
เออ
ใช่ไหม เออพี่ไม่ต้องมาที่ลานอนุสาวรีย์ของทางพ่อขุนเมงราย พี่ไม่ต้องมาขึงแบบนี้ นะพี่พี่ทำพี่ก็มีมือถือพี่ก็มีไลน์พี่ก็มี TikTok มั้งพี่ก็มี Facebook พี่ก็ทำแล้วพี่ก็เผยแพร่ พี่ไม่ต้องมาในที่สาธารณะนะ
อืม
นี่ทำพิธีเรียบร้อยแล้วฮะ เมื่อสักครู่นี้ไง
เสร็จแล้วเสร็จเสร็จพิธีแล้ว
ตัดตัดเนี่ยไอ้นั่นแหละ
อ๋อ
ไฮไลท์เลย
อ๋อตรงนั้นนะนะโอ้โห
ใช่อันนี้แหละทีนี้แหละผมว่าพรรคเพื่อไทยลำบากแล้ว เจอเล่นของอ่ะ
เออเออเอออ่ะฮะ
นี่
สบายใจแล้วกลับบ้าน
สบายใจแล้วนะไม่ใช่กลับไปแล้วแบบ ยังคิดช็อตต่อไปอีกนะอย่างอย่างคุณยังรู้สึก ผมว่าพี่ทำเร็วไปอ่ะอย่างที่บอกคือพี่ทำทำเร็วไปนิดหนึ่ง พี่รอเขาแถลงร่วมกันจัดตั้งก่อน
ใช่
อันนั้นน่ะชัดเจนเลย
ใช่ใช่
พี่ทำเร็วไปเดี๋ยวพอพี่ทำก่อนวันเมื่อวานนี้นะเดี๋ยวพอสมมตินะคุณคุณหมอชลน่านไปแถลงร่วมจัดตั้งกับพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติเดี๋ยวพี่ก็เดือดปุดๆอีกเดี๋ยวพี่ก็ต้องเอาอีก
อืมอืม
นี่แสดงว่ากูทำนี่มึงไม่เชื่อกูเลยใช่ไหม มึงไม่เคยเสียดายกูเลยใช่ไหมที่กูแบบเชียร์มึงมึงไม่เคยเสียดายเลย โอ้ยเอาเอา
โอ้โห